สวัสดีค่ะพี่ดา <chuckles> ท้องร่วงหมดบ้านค่ะพี่ดา ไม่ได้ไปไหนเลย <chuckles> ออกมาซื้อกับข้าวค่ะ ออกมาซื้อกับข้าว กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ ซื้อกับข้าวเพิ่งเสร็จค่ะ <chuckles> ออกมาเที่ยวห้างกันจ้า ซื้อผลไม้ ซื้อกับข้าวกลับบ้านค่ะ กำลังกลับบ้านค่ะ มื้อนี้แดดออกค่ะพี่ดา <chuckles> Happy Valentine จ้า <chuckles> พี่ดาไปเที่ยวไสบ่คะ วาเลนไทน์ไปเที่ยวไหนคะ ค่ะ หิ หิมะยังบ่ทันได้ลดเลยค่ะ มื้อนี้แดดดีค่ะ แต่ว่าตกไอ้ช่วงบ่าย ๆ เย็น ๆ ก็ฝนตกค่ะ <chuckles> ได้ดอกกุหลาบเยอะไหม <chuckles> พี่ดาได้ดอกกุหลาบช่อใหญ่บ่คะ <chuckles> ทางนี้บ่มีหยัง เหมือนทุก ๆ วันเลย <chuckles> <chuckles> อืม <chuckles> แม่นบ่ค่ะ ช่วงเทศกาลพอดีเนาะค่ะ แพงคัก เสียดายเงินเนาะพี่ดาเนาะ ช่อใหญ่ก็เสียดายตังค์ ซื้อกับข้าวอร่อย ๆ กินดีกว่าเนาะพี่ดา <chuckles> มินได้ ได้อีปูมาตั้งบักหลายเมื่อกี้นี่ ได้อีปู อั่น เขาเอิ้นอีปูหินแหมค่ะ พี่ดา อีปูหินน่ะ มัน มันเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังได้บ่ฮึ มันบ่ บ่แน่ใจคือกันค่ะ ว่าจะเอาไปตำมันมี มันมีอันนี้บ่บุ <chuckles> มันมีมันบ่ก็บ่รู้ค่ะ ปูหินบ่เคยกินจักเที่ยค่ะ ได้มาตั้งว่าหลายแพ็ก <chuckles> พากันท้องร่วงค่ะ กิน อั่น ไส้ครีมแหมค่ะ กินขนมไส้ครีม สงสัยพวกเนย พวก อั่น อันนี้มัน มัน อั่น เสียล่ะค่ะพี่ดา ท้องร่วงหมดเรือนเลย <chuckles> อ๋อ <chuckles> หิมะ หลายคักค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะพี่ดาที่เข้ามา มิ้นก็บ่ได้ไปหาเลย มื้อนี้ก็ทรงตัวได้จักหน่อยก็เลยออกมาซื้อของค่ะ ดีนะน้องกูบ่ได้เป็นหยังหลาย เพิ่นบอกว่ากินกล้วยจะได้ทุเลาค่ะ ท้องร่วง <chuckles> ก็เลยออกมาซื้อกล้วย ซื้อกับข้าวนำค่ะ โอ้ย วิวทางญี่ปุ่นเป็นจั่งใดคะพี่ดา <chuckles> มีแต่หิมะ <chuckles> ขาวโพลนไปหมดแล้ว จ้ะ ดีขึ้นแล้วค่ะพี่ดา บ่ถ่ายแล้วค่ะ กินกล้วยค่ะ ก็เลย ก็เลยทุเลา แต่ว่าแฮ่งเจ็บท้องอยู่ค่ะ เดี๋ยวกลับไปนี่กินข้าวก็จะกินยาแก้เจ็บท้องก็พอค่ะ ท้องร่วงดีขึ้นแล้วค่ะ บ่ บ่ถ่ายแล้ว น้องฟุกุก็เทิง เทิง เทิงอ้วก เทิงอ้วก เทิงท้องร่วง แต่ว่าดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อคืนรอบเดียวเอง <chuckles> ดีนะที่รอบเดียว ก่อนหน้านี้เนี่ย โอ๊ย จนบ่ได้หลับได้นอนค่ะพี่ดา กินหยังก็บ่ได้ มื้อเช้านี้ อ เพิ่งเริ่มกินข้าวได้ค่ะ น้องฟุกุ ตาเหลือโตนคักค่ะ ฮากหมดมื้อเลยพี่ดา ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าจนฮอดห้าโมงแลงค่ะ ไปหาหมอรู้บ่พี่ดาหมอทางนี้เพิ่นเพิ่นอั่นเอายาแก้ไข้ให้เพิ่นบอกว่าฮากแล้วมันสิอั่นมันสิมีไข้ว่าซั้นฮอดบ่ได้เอายาหยุดถ่ายให้ฮอดบ่ได้เอาอั่นยาแก้อั่นอั่นอ้วกบ่ <chuckles> บ่มีให้เลยมีแต่ยาแก้ไข้ให้โอ๊ยเนาะตาเหลือโตนเด็กน้อยน้องก็กินยายากยากซะบัดนี้ <chuckles> ถ้าเป็นเมืองไทยเพิ่นจับเข้าน้ำเกลือแล้วค่ะกินข้าวบ่ได้ตั้งสองสามมื้อเนาะจับเข้าน้ำเกลือแล้วอันนี้ไปหาหมอเอาแต่ยาให้กินอะยาแก้ไข้ให้ว่านี่แหม <chuckles> ได้ไปหาซื้ออยู่อั่นนำร้านขายยาเอาไหมค่ะถ้าเป็นเมืองไทยหมู่บอกว่าโอ๊ยจับเข้าน้ำเกลือได้ admit อั่นอาทิตย์หนึ่งว่าซั้นหมู่เป็นเนาะพาลูกกลับไทยบัดทีนี้เป็นอาการเดียวกันเลยค่ะได้อยู่โรงบาลเป็นอาทิตย์แต่ว่าน้องหาหมออยู่นี่ได้แต่ยาแก้ไข้แหม <chuckles> เพิ่นบอกว่าอ้วกแล้วก็ต่อไปก็สิเป็นไข้อาจจะไข้แล้วก็ท้องร่วงว่าซั้นจักโมงแล้วค่ะพี่ดาอยู่นู่นอยู่นี่เที่ยงค่ะเที่ยงสิบสี่นาทีเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ <chuckles> บ่ได้ไปไสจักเที่ย <chuckles> โอ้พอดีก็เลยไปซื้อของก็เลยเออขึ้น
เอ
อานี่อ๋อตอนบ่ายเปล่าคะอืมเอาเพิ่งสดชื่นมื้อนี้ค่ะ <chuckles> จ๊ะจ๊ะ <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดาอืมเลี้ยวเข้าบ้านได้อันนี้มาบ้านสวนกันค่ะมาบ้านสวนกันนี่ค่ะบรรยากาศบ้านสวน <chuckles> บ้านนอกค่ะบ้านนอก <chuckles> บ้านนอกญี่ปุ่นค่ะในเมืองก็จะอยู่คอนโดค่ะอันนี้มาบ้านสวนค่ะบ้านที่อั่นบ้านสวนที่อั่นมาเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าค่ะตอนหน้าร้อนแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ <chuckles> นี่ค่ะหิมะลงหมดเลยถึงบ้านแล้วเดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ก่อนค่ะพี่ดาขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะพี่ดาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็วเพื่อเกิดเพื่อเกิด <chuckles> บ๊ายบาย
อาบา
บ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ดา
อาบา